กองกฐินกองเหล้ากันจ้า ถ่าย ถ่ายด้วย น่าจะหากระดาษมาจดอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อจ้ะว่าสิได้ ยอดเท่าใด คือทางวัดเพิ่นให้เฮารวบรวมยอดไปเลยเนาะจ้ะว่าได้ยอดเท่าใด อันนี้เป็นต้นดอกเงินที่เฮาถ่ายมื้อเช้าจ้ะ
ยังไม่ถ่ายรูปกับต้นดอกเงินเลยไม่ใช่เหรอ ยังไม่ถ่ายรูปกลุ่มกับต้นดอกเงินเลยไม่ใช่เหรอ อ้าวเหรอ เอาโดนพอดี
พ่อเคยพูดหลายที จะมีแม่บ้านเมื่อโบราณนี้ แล้ว
ว่ากันได้เท่าใด
บ้านเรือน สะอาดตา พูดจา ดี ตำนั้น
20 บาท
เสียงดัง จน
งานบุญกฐินวัดลำพะอง
นับเหรียญเลยนับเหรียญเลย
วัดลำพะองลำผักชี
เท่าไหร่อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16จดได้ดี16
16
16คูณพัน 16,000
แล้วแบงค์สาว
16,000เนาะ
16,600 44 คูณ 2เท่าไหร่
บวก
44 คูณ
600
2
44 คูณ 2
880
ฮะ
880
880
880 880 882เนาะ
อันนี้600
600
8กับ6 8กับ6 14
เป็น14 14 02
14
คูณ 2
02
นี่นะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
16
16 17
อันนี้
อ่า
ถูกไหม
17,200
กงนะให้กงนะ
ค่ะ 17,000
17,402 บาทนะ
ค่ะ
นี่นะ
จ้า
เดี๋ยวบวกของเจ๊20,000
โอ้
อ่ะ
รวมทั้งหมดกองกฐินตลาดเฟื่องฟูได้
รวมเท่าไหร่อ่ะรวมดิ
37,200
37,200 เอ้ย 37,000
แม่
2 บาทเดี๋ยว
อ่า ตะโกต่อยอดแล้วจ้ะตะโกต่อยอด <laughs> ให้ลงตัว
เป็น 5 2เอาออก
เอาเครื่องคิดเลขมาดีกว่าง่ายดีเอาเครื่องคิดเลขดีกว่า
อ่า
2 บาทแล้วออกไป
จะได้นี้เดี๋ยวใครจะได้เติมไป เอออ่ะเอาให้กงเลย เอาให้กงอันนี้ขีดเท่าไหร่วะ
44
44ค่ะ
44
440
เอาอย่างงี้เจ๊แหละ
เอ้ยไม่ใช่ 880
เจ๊เพิ่มเป็นพันเลยนะอ่ะ
เอาเนี่ย
เจ๊จะเพิ่มอีกอันเนี้ย
เออ 5 บาท
อ่ะอันนี้ไม่ต้อง
หยิบมาแล้วลูก
พันแล้วนะโอเค
ค่ะ
5 บาท
อ่ะ
ผมก็รอต่อยอดด้วย
เนี่ย 5 บาท
เดี๋ยว
อยู่ในถังป้าในถังร่วงในถังเปล่า
ทำไป200เองกะว่ารอต่อยอดดู
ร่วงในถังไหม มี
เดี๋ยวนะ เอามา
โอ้มีเหรียญอีก
อันนั้นไม่ต้องเอาแต่กระแป๋งไปเอากระแป๋งแล้วเอานี่ไปเดี๋ยวไปให้วัด
20,000เหรอ
ดูดิเดี๋ยวก่อนดู
อืม
5 6 นี่พันเหรอ
พี่เสียงดีจังล่ะ
จ้ะ
ค่ะ
7 8 9 10 นี่ไม่ต้อง อ่ะดูดินับให้ดีนะ
น่ะยังมี
6
17
เดี๋ยวนับให้ดี
7 7
700
อันนี้แม่แรกมาหมดแล้วแลกแบงค์
อันนี้คืออะไร
อ๋อนี่อันครั้งแรกครั้งแรก
อันนี้มาหมดแล้ว
เหรอ
ครั้งแรกเดี๋ยวเขียนใหม่เดี๋ยวเขียนใหม่
ก็เอาอันใหม่เลยดิ เอาซองใหม่
จ้าเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวตรงใหม่มีเยอะนะเขียนไปเถอะลูก
จ้าจ้า
17
700
เอาไปเลยครับ
15 16 17 8 9 20 21
721 บาท อืม
ของเจ๊หวย20,000
เดี๋ยวของแม่20,000
เอาเลขที่ออก
3 7 7 2 1
อ่า
สวยแล้ว
721ตามด้วย
ของแม่
โอ้ย
ลำคาญแม่20,000นะ
รวมแล้วค่ะพันหา
โอเค
จะรวมอีก2ก็ได้
เจ็ดไม่สวยว่ะเอา39ดีกว่าแม่
เอ๊
เดี๋ยวเขียนเอาใหม่นะ
อ่ะบวกอีก2,000ค่ะ
อ่ะ
เป็นเท่าไหร่ลูก
3 9 ถุง
3 9 7 2 1
เอ้ย
เก่งเก่ง
3 9 7 2 1
ไม่นี่จะใส่พาน
สวยงามพระรามเก้า
อันนี้แค่วางไว้เฉย อันนี้ใส่พานไปเลย
9 ถุงมันเต้าอ่ะ
ใส่ซองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่วัด ใส่ซองใส่อะไรเรียบร้อยก่อน ตลาดเฟื่องฟูแล้วเขียนชื่อแล้วเดี๋ยวเราจะถวายหลวงพ่อ แล้วเขียนชื่อ พร้อมครอบครัวและ ทีมงาน
ไม่เราไปวัดแล้วเนี่ย ขายแล้วเราประเดิมได้วันนี้
นั่นเลยจัดการเลย
ผมมาตอนเช้าไปขายไหนเนี่ย
ขายที่บ้านก่อน
เหลือมาขายที่ตลาดบ้างนะ
ยัง
บอกว่าแวะร้านหนูมั่งก็ได้นะ
จ้า มาแม่นี้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เขาถวาย สรุปแล้วเท่าไหร่
เคลียร์งานได้ไม่เสร็จเลย เขียนยอดนี้เลยเนาะ
เขียนยอดเลยเขียนยอดเลยสรุปเลยเหรียญเหลืออะไร
9 7 2 1
3 9 7 2 1
อ่า
อันนี้ถ่ายรูปกัน
ยอดรวมแล้ว
อันนี้ถ่ายรูปกันไว้
อ่า
สวยยายไก่
721ยายไก่721แหมพวกนี้ยายไก่คนเดียวนะเห็นก็ชอบกันทุกคนนั่นแหละ
อาศัยยาย
โมไม่เอายายไก่นะพวกนี้
เป็นหัวหน้าทีมหัวหน้า
ทั้งหมดรวมยอดได้39,721 บาท โอเคจ้า
เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลองสามตัววันนี้นะวะ หกกลับไปเลย
เนี่ยสวยนะ
ใส่ซองให้ลูกซองเลย
เมื่อกี้ไม่ได้ทายต้นดอกเงินน้ำกระเจ้าเลย
เก็บเลขสวยมาก
ถ่ายก้อนถ่ายไว้ยังน่ะ
แปดเท่าไหร่นะ
ยอดเท่าไหร่
โอ้คนถ่ายเยอะแยะ
39
ถ่ายทุกคนดิ
39
9,721 บาท
นี่จ้านี่จ้า 9,000
นี่ท้ายทำไม
เอาถ่ายดิ
ข้าได้ขายผักอยู่ไม่เห็นกับเพื่อนเลย
โอ้ย
โอ้ยตังออกมาเลย
30,000
เอาแต่ซอง เอาแต่ซองเงินบ่เอาเห็นบ่
999วะ
พอแล้ว
โอ้ย
แบบนี้ก็แบบนี้แหละ
เติมไปเติมมาเดี๋ยวไม่ถูกอ่ะ
มันได้ก็จะถูก
เนี่ยสวย
แม่ก็จะถูกแป้ง
แผ่นแจได้ลูก หนูแผ่นแจ
ไม่เวลานั้นมันก็เรียงเงี้ยแม่สวยดี แล้วก็เอาชื่ออย่างเงี้ย เอาใส่ทำยังไม่ใส่ไว้ก่อนตีก่อนที่จะนี่ไง ใครเขาขโมยหรอกนะมัน
ปลอดภัยไว้ก่อนนะ
เอามือกันเหรียญนี้ นี่แหละโอเค
โอเคไปจ้ะเขาเดินทางไป แจกโรงทานกันที่วัดลำโพง นี่จะทีมงานตลาดเสี่ยงฟูจ้ะ นี่ของแจกเขาเต็มคันรถจ้าไปเราขึ้นรถ ไม่พอขึ้นคันดำได้นะ